สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวของเล่นใหม่ ชิ้นโบแดงเลยวันนี้นะฮะ เป็นรถถังสุดอลังการสวยงามสีสันสมจริงมากเลยบอกไว้เลย อื้อหือสวยงามมากเลยครับ เป็นรถถังแล้วก็มีพี่ทหารสองตัว พี่ทหารสองคนยืนเฝ้าอยู่นะฮะ ดูหน้าตา อื้อหือน่ากลัวนะฮะ เป็นไงฮะ พี่ทหารสองตัวนี้ยืนนิ่ง นะฮะ กับรถถังคันนี้นะฮะจึงได้มาใหม่วันนี้สีสันสวยงาม มันวิ่งได้ด้วยนะฮะทุกท่านวันนี้เรามารีวิวให้ดูนี่เลย เป็นรถถัง รถบังคับนะฮะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ามันจะวิ่งได้ แบบไหนกันนะฮะเป็น ไทฐานนะฮะเป็นฐานข้างข้างล่าง แล้วก็ แล้วนี่ก็เป็นที่บังคับ ฮะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า มันจะวิ่งไปในทางไหน ด้านหลังจะเป็นสวิตช์เปิดอยู่ตรงไหนเนาะ สวิตช์อยู่นี่อยู่สีแดงอยู่นี่ฮะ หนึ่งสองเตรียมตัวไปโอ้โหมีเสียงด้วยนะฮะเสียงดังมากเลยไปแล้วฮะไปแล้วฮะกลับมากลับมากลับมา กลับมากลับมาโอ้โห มีเสียงยิงปืนด้วยฮะ เป็นไงฮะเป็นไงเป็นไง เลี้ยวซ้ายฮะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ถอยก่อนแล้วก็เลี้ยว หมุนมานี่หมุนมานี่อือหือปุ้ง ถอยหลังถอยหลังถอยหลังนี่ฮะ โอ้โห ไปเลย ไปกันเลย เป็นไงฮะเป็นไงฮะ น่าเล่นไหมฮะ ปุ้ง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 ยิงยิงมันยิงมันยิงมันปุ้ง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  โอ้โหชนที่ทหารสอง ถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อยถอยถอยได้ไหมถอยไม่ได้ถอยได้ไหม เดี๋ยวปรับก่อนนะฮะปรับก่อน ถอยแล้วถอยแล้วฮะ ปืนสายได้ด้วยฮะ ยิงข้าแล้วยิงข้าแล้ว อืม ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว ตู้ชนนะฮะชนมั่วแล้วตอนนี้ชนมั่วแล้ว โอ้โห ยิงพี่ทหารไปแล้ว โอเคฮะ อันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเอาไว้วันว่างๆ เราจะพาไปลงสนามนะฮะ เราจะพาไปลงสนามเลยจะมีรถถังอีกหลายคัน แล้วก็มี พี่ทหารอีกหลายตัวนะฮะ ออกรบกันเลยทีเดียวนะฮะ ไปก่อน บ๊ายบาย เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ